อ่านะครับพรุ่งนี้จะไปเที่ยวสุราษฎร์นะครับ แต่ว่าโดนเพื่อนดักก่อนนะครับ มากินน้ำชากันเล็กน้อย ก่อนเดินทางพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อาหารสุราษฎร์ก็ต้องอะไรนะหอยใหญ่
หอยใหญ่
ของโปรดของจานไทยเขาอยู่แล้ว
เฮ้ยใช่เหรอเออนะครับพรุ่งนี้เจอกันสุราษฎร์ธานี ตอนนี้อ่าอยู่หลักสี่ก่อน นะหลักสี่ก่อนนะเจอพรุ่งนี้ครับผมเย้ ถึงแล้วครับ สนามบิน ดอนเมือง เย้
อืม เปิดหน้าหน่อยได้จำไม่ได้
ต้องเปิดหน้า
ไป
จะถามพ่อว่า
เออถามว่าอะไร
ไม่นั่งเครื่องบินนานรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเสียวๆอยู่นะ อืม ไม่ได้นั่งนานแล้ว อืม วันนี้ต้องจัดซะหน่อย สุราษฎร์หาไอ้ไข่
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันด้วยการจองรถขับรถไปเที่ยว
อ่ะ เออ อ่าแบบฉบับครอบครัว
เออจะได้สะดวกก็เลยเช่ารถขับ
ก็เลยเช่ารถ อ่าเช่ารถเราก็เช่าในเว็บก่อน
ใช่จองผ่านเว็บก็จะถูกกว่าแล้วก็ได้รถแน่นอน
เช่าผ่านเว็บ อ่าวันนี้เราเช่าของ ไทยเรนท์คาร์นะครับผมนะสามคนข้างหน้านี่ไม่เกี่ยวนะ เราก็มารับรถ
อ่าเดี๋ยวรอคิวรับรถ
นะ โอเค
เอาละครับ ตอนนี้ก็เช่ารถมาแล้วครับ เป็นรุ่น Yaris Ativ ครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
นคร
วัดเจดีย์
เจดีย์วัดไอ้ไข่วัดไอ้ไข่
อะไร เออ
จะไปหาหวย
หาหวย ลุงหวยใบดิ
ฮะ
หวยใบ
หวยอยู่ในรถ
เอา
ยาวเลขอะไรอ่ะ
ไป นึกว่าขายหวย
อ้าวเหรอ
เฮ้ย วันนี้เราก็ถึงวัดเจดีย์ ไอ้ไข่แล้วนะครับ เรียบร้อย กำลังจะเข้าไปที่วัดนะครับผม คนก็เยอะไหมแม่
พอประมาณ
คนเยอะ ก็ประมาณไม่เยอะมากนะ
บริเวณกว้าง
บริเวณกว้างนะ
นี่สาลัดฟ้ามาหาหวย
ก็
วัดเจดีย์
ลัดฟ้ามาหาหวย คนเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวัง
เออ
ต้องมีความหวัง
ต้องมีต้องมี
อ่าแต่สุภาษิตไทยก็บอกว่าอะไรนะ หวังหวยอะไรนะ
ไม่มีกระบวยจะลัง
<laughs> แต่ อ่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กระบวยกันแล้วเขามีก๊อกน้ำ อ่ะโอเคนะครับเราก็จะ
หา
ตรงเข้าไป
สักการะบูชาไอ้ไข่ก่อน
อ่า นี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นจุด แลนด์มาร์คของที่นี่
อ่าอ่า
นะฮะก็คือ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียก
ลูกนิมิต
<laughs> ลูกนิมิต ลูกนิมิตนะครับตรงนี้ก็ สวยมาก เลขอะไร เฮ้ยใกล้เคียงหนึ่งสอง หนึ่งสอง วันนี้เราอยู่ที่ Moon Coffee and Roti นะฮะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย โอเคเราก็มาถึงที่พักกันแล้วนะครับ ที่พักชื่อว่า Journey hostel Surat Thani นะฮะ ก็ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูเลย นี่เปิดห้องมาครับ
อ๋อจ๊ะเอ๋
เจอคุณพ่อ
แม่คืนนี้สบายเลยนอนคนเดียว
อ้าวโหนี่
ปกตินอนกลน
วันนี้
ไม่ไม่รบกวนชาวบ้านกันแล้วเนี่ยนอนคนเดียวเลย
เราคนเดียวเลยเหรออ้าวแล้วแม่อยู่ไหนอ่ะ
เยี่ยมเลยนอนคนเดียวเลย แม่นอนกับไทยไง
อ้าวนี่ครับมี
เออ นี่นี่นี่
มีอีกห้องหนึ่งแยกกันนะฮะ
อ่า ห้องนู้น
อยู่นี่จ้ะ
นี่ อ๋อนี่เป็นห้องที่มันเชื่อมกันนะครับ
สบายแล้วคืนนี้
โอ้โห
ไม่ต้องรำคาญเสียงกล
เออสุดยอดเลยนี่ นะครับถือว่าโอเคเลย
สวยเนาะ
เป็นโฮสเทลนะฮะแต่ว่า โอ้โหพร้อมเลยนะครับ นี่โอ้โห
ห้องน้ำสองห้อง
ห้องสองห้องด้วยยังไง เย่
นะ วันนี้
เออ
จะมากินหอยใหญ่ถึงที่เลย
เออ
เดี๋ยวจะไปดูที่มันจะอร่อยเด็ดแค่ไหน
นี่
เดี๋ยวตามไปดู
โอ้โห acting ดีมาก
สุราษฎร์ ใครๆก็ชอบหอยดูหอยสุราษฎร์มันใหญ่ใหญ่
นี่นี่
มันจัมโบ้หอย
อืม
เออ ว้าวมันน่าไหมเนี่ยเออ
เอาครับถึงตาพ่อครับ
เอาเลยครับหอยใหญ่ น่ากินเอานะ
เอาเลย เอาเลย ว้าว อืม ยอดไหม เยี่ยม เย้ หอยนางรมจัมโบ้ ตัดไป
โอ้โห แบบแบบดี
อืม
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 โอ้โห
อืม
เหยียนขน
ยอด ดูเขาทำโต๊ะ น่ารักนะ เอาถาดมาเป็นโต๊ะ เออ ชื่ออะไรอ่ะ
แว่นสายตา
ท่าน มาถึงสุราษฎร์มาซื้อแว่น
เออซื้อแว่นสุราษฎร์ใช้ได้ไหม
ไหวไหมอ่ะอ่า
ไหวไหวไหวโอ้โหนักวิ่งต้องไหวดิ
อ่า โหนักวิ่งไหว ดูเดินนักวิ่งเดิน ขาเป๋แล้ว ขาปัดแล้ว นี่คนนี้แข็งแรง
เยี่ยม
เออ
แต่ทำไมรู้อ่ะของกิน
คือเมื่อกี้เราเดินไปหาถนนคนเดินนะครับก็ ก็ไปดูแล้วก็อ่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เนาะ อ่า
ต้องแบบนี้
เพราะว่ามันไม่ใช่ของกินนะครับนี่ครับมา ตลาดหน้าศาลครับโอ้ยนี่ของกินบาร์เลย
อันนี้ถูกแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยถูกต้องแล้วครับ
ลุย เออ
ต้องหาของกิน
เออไป
เออ
จะบอกว่า
อ่าอ่า
สุราษฎร์เนี่ยเป็นเมืองแห่งหวยจริงๆนะ
โอ้ยโอ้โหเยอะมาก
เพราะว่าร้านหวยแผงใหญ่ๆเยอะมาก
ใช่
เนี่ยไม่เชื่อดู
แบงค์ไหนโอ้โหเยอะแยะเลย แผงใหญ่เลย
รู้ออก นะครับก็ได้เวลาเข้านอนแล้วนะครับตอนนี้ก็
หกโมง
พรุ่งนี้เราจะไป
อะไรนะ
เขื่อนเชี่ยวหลาน
อะไร ใช่แต่เช้าไป
นะครับ อ๋อแต่ตอนเช้าจะไปกินอาหารเช้าก่อน ที่ร้านโชคดีแต่เตรียมใช่ไหมก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมวันนี้ก็
ราตรีสวัสดิ์
ไปพักผ่อนก่อนนะครับ ฝันดีครับผม อ้าวเป็นไงลูกพี่
โอ้ ลูกพี่ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
ทำไมไปไหนมา
ออกออกไปวิ่ง
ไปวิ่ง
เออนอนไม่หลับเลยออกไปวิ่งนู้นไฟแดงใหญ่เลย
อ่านี่วันนี้เราใส่เป็นเสื้อทีมนะครับ สีเดียวกันหมดเลย นี่ วันนี้เราตื่นมาแล้วนะตอนนี้เวลาประมาณหกโมง
จ้ะหกโมงครึ่ง
ยี่สิบหกโมงอ่าเดี๋ยวเราจะไป กินข้าวกันนะครับ เป็นอาหาร อาหารจีน นะ
อาหารใต้อาหารเช้า
มาใต้อ้าวเหรอ
เออ
กันภาคใต้อาหารเช้า
เจอกันครับผม เช้าอ่ะ
ครับกาแฟโบราณสุราษฎร์ อร่อย หวานมัน
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อเหรอ
โหยฝนตะแรง
ร้อนมือว่าถ่ายนานไหมเนี่ย
แก้วทะลุเลย ดูตับไหมดูกระดูกไหม ให้พี่จ๋าดู
ร้านโชคดีแต่เตรียมสุราษฎร์ธานีฮะ
น่ากินเลยแต่เต้าหู้เลยไม่รู้ กินกับขาเลยมีของกินนี้เหรอ
อืม อร่อยไหม
อร่อย บางกุเตะ
อืม อืม
ก็คือต้มพะโล้แหละ
อ่า
มันเหมือนต้มพะโล้
อืม
เออมันตุ๋นยาจีนกินยาจีนหอมๆก็อร่อยนะ
ตุ๋นยาจีน หอมๆนะ ใหญ่เลย เรากำลังไปป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ แต่ว่า รู้สึกจะมา
จี พี เอสพาผิด
ทางแปลกๆ
มันมาทางลัดนะลูก
แม่จะเป็นลมแล้ว
จี พี เอส พาผิด
มันมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
น้ำท่วม
แม่ใจไม่ดีแล้วไทย
เออออกดูหน้าแม่เลย
แสดงว่าน้ำท่วม
มันผิดทาง
อ่านะดูอีกประมาณโลนึง ดูสิ เราเจอไหม อ่า
นี่เราจะเดิน
โอ้โห แม่เกือบเป็นลมฮะเมื่อกี้ เป็นไง
เออ เออ หายใจหายคอไม่ทั่วท้องเลยแม่แก
เออ เรื่อง
เป็นลม
เรื่องของเรื่องคือเหมือนเราเรากด Google Map มาเนาะ
เออ
แล้วแล้ว
เข้าทางผิด
เออไม่ผิดหรอก อาจจะไม่ผิดหรอก แต่ว่า อ๋อนี่ไงแต่ค่านี่ก่อน อ๋อครับผม
เราต้องออกใจเดินอย่างเร็ว
เป็นไงจ๊ะ เป็นไงจ๊ะคุณแม่
ใจ
ฮะเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
จะเป็นลม
จะเป็นลมเลยเหรอ
อืม อะไรกันจะหลงทางอ่ะสรุปใช้พาแม่หลงทาง
ไม่โหใช่ไหม โอ้แม่ อุ้ยมาแบบไม่มีคนเลย
ไม่ไหวถึงสายเป็น
<laughs> อุ้ยน้ำใสมากเลย
โอ้ยน้องไทยต้องไปเดินเลยเดินได้ไหมเนี่ย
ได้
ไม่ลื่นไหม
ว้าว
โอ้เห็นปลาเลยอ่ะ
เสือ
แม่ น้ำใสมากเลย เอากล้องลงไปเลย ว้าว อุ้ย ใสมาก ใสมาก นี่ครับ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด น้ำใสมาก สุดยอด
น้ำใสมาก เฮ้ยมันมาจากไหนน้ำ
เป็นไงแม่ มันผุดมา
จริงอะนะ
จริง น้ำมันผุด
โอ้โหมันใสขนาดนี้เลยนะ
เออมันจะมีน้ำผุดออกมา
งั้นที่ไรท้าบอกว่าท้าจะลงว่าย
ใช่
ท้ายเดินไปดิ
พ่อเป็นไง
โอ้เยี่ยมเลย
เออ
เยี่ยมอีกแล้ว
ที่บ้านนี้เขียวปีเลย
อืม
มาที่บ้านน้ำบ่อกุ้ง
โอ้ยเนี่ยดูสิเราไม่มีคนเลยอ่ะ
โอ้โหอันนี้ขาวบริสุทธิ์ผุดป่อง
ไม่มันใสอะไรขนาดนี้
อืม
เอ
เออ
พ่อถ่ายรูปไหม
อ ตาย
เอาละครับก็ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ เราก็เกือบจะหลงนะฮะแต่สุดท้ายก็มาถึงนะครับที่นี่ รู้สึกว่าสุดยอดมากครับน้ำใสมากเลย แล้วก็โชคดีตรงที่ว่าเรามาเช้านะครับ ยังไม่มีคนเลยมาแบบเราเป็นถ้าจะเป็นกรุ๊ปแรกเลย ที่มานะฮะดูบรรยากาศ นี่
ใสมาก
ใสแล้วแม่
น้ำใสมากมาย
โอ้ยสุดยอดเลย
หายกลัวแล้ว
หายเกลือละ
สวย ไม่น่าเชื่อ
อ่ะเราก็ออกมาจากป่าต้นน้ำแล้วนะครับ เรามาแวะแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
ไปไหนอะ
เอา เรา
ไปเขื่อนราชประภา
อ่าเราจะไปเขื่อนเชี่ยวหลานต่อ
กุ้ย กุ้ยหลินเมืองไทย
ก็เดี๋ยวเมืองไทยนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปต่อใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะเห็นเขาบอก
ค่ะ
นะครับ แต่ถนนจะเป็นยังไงต้องลุ้นอีกที <laughs> เดี๋ยวแม่เป็นลมอีก โอเคครับเจอกันที่
เขื่อนเชี่ยวหลาน
เขื่อนเชี่ยวหลานครับผม เฮ้ยครับว่า
อ่าเออเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> อ่า เป็นไงถึงแล้ว
ถึงแล้วเขื่อนเชี่ยวหลาน
อ่าตรงนี้ก็คือท่าเรือที่จะ ลงไปแล้วก็ ไปสู่
นี่มือนิ่มเดี๋ยวไปรับเขาพี่
โอ้ อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห
โอ้นี่นี่นี่ไม่ได้เลี้ยงนะมาเอง
แล้ว ขอบคุณครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาเช่าไม้พายอยู่ดี แล้วก็ หลัง
เอาแค่นี้ก่อน
หลังหก หลังหกโมงเย็นไม่ให้เล่นน้ำแล้ว
อืม เดี๋ยวตกน้ำ
อะไรก็ได้
เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปชมกุ้ยหลินเมืองไทยนะครับผมนี่ จะสวยงาม นี่ดูชุดแม่ก่อน นี่เป็นไง แม่เอาเอาเอา โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งเรียนกัน นี่ตื่นมาตอนเช้านะครับ ของวัน อาทิตย์นะฮะเป็นวันที่เดี๋ยวนี้เราจะต้องกลับกันแล้วนะฮะตื่นมา บรรยากาศดีมากครับผม ที่เดอะลากูน่าเชี่ยวหลานนะฮะ ดูบรรยากาศกันเลย
ข่าวพินหัวมา
ครับก็ตอนนี้เรามาถึงสนามบินสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ ก็รอเครื่องที่จะกลับไปกรุงเทพนะครับเดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์พ่อก่อนว่า รู้สึกไงบ้างครับที่มาเที่ยววันนี้ครับ
ว้าวรู้สึกตื่นเต้นมากเลย
อืม
แปดริ้วไม่มีหอยใหญ่เนี่ยบินข้ามน้ำข้ามทะเลมันนะไปดูหอยใหญ่สุราษฎร์โอ้โหมันเยี่ยมจริงๆ
เออ โอ้โห โอ้โห <laughs> จริง อ่ะแล้วแม่เป็นไง
ประทับใจ ธรรมชาติ
อ่า
ว่ามันสวยงาม
อ่า
มันแผ่นน้ำมันเรียบตอนโดยเฉพาะตอนเช้า
โอ้โห
เรียบ แล้วก็มีหมอกบางๆอยู่บนภูเขาสวย
อ่า อ่า
แต่ จะประทับใจที่สุดคือทุกทริปถ้าเราไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า โอ้โห แม่ หวานเจี๊ยบ อืมเป็นไงหวานเจี๊ยบ
โอ้โหสัมภาษณ์ได้เจ็บปวดมาก
เจ็บปวด อืม เรามาเที่ยวกันกี่คนห้าคนเนาะ
ห้าคน
ห้าคนก็ เรียกได้ว่าเป็นทริป สุราษฎร์ธานี แทบจะไปได้ครบทุก ทุกแหล่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของสุราษฎร์เลยไม่ว่าจะเป็นเราไปที่วัดเจดีย์เนาะ วัดเจดีย์นะครับแล้วก็ไปเที่ยวในเมืองโคราชเอ้ยไม่ใช่โคราช เมืองสุราษฎร์ ไปกันใหญ่ละแล้วก็ไปที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะฮะแล้วก็โอ้โหหลงมากเลยไปกับ
อ่านน้ำลาด
Google Map นะครับ แล้วก็ไปเขื่อนเชี่ยวหลานไปพักที่นั่นหนึ่งคืนแล้วก็กลับแล้วก็ตอนนี้ก็มารอเครื่องบินละเดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วก็เรียกว่าครบรถนะครับใครที่อยากจะมาเที่ยวสุราษฎร์นะครับก็ยินดีนะครับมาตามรอย พวกเราได้นะครับผมรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนแล้วก็ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับถ้ามาหลายคนนี่ก็ เรียกได้ว่าอ่าไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะฮะและช่วงนี้ด้วยช่วงโควิด
สบาย
ก็ คนไม่เยอะเนาะคนไม่เยอะกำลังดีเลยนะครับ ไปตามรอยทริปกับพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันทริปต่อไปนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย โอเค
อยู่กลาง
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
อยู่กลางเขื่อนเลย
เฮ้ย
เจ็บอย่าจน
Happy birthday
โอ้ยตายแล้ว
อ่าถือดิถ่ายรูปให้
นี่เปล่า
อ่าถือ
โอ้
เอาไฟกระดีดด้วยถือกันเร็ว
กาดถือ
ไฟกระดีดด้วย อะไรถือแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
เค้กไอ้ดีเทียนเป่าเทียนมหัศจรรย์
เอาเปล่าโอ้ระเบิดด้วย
เทียนปราบเซียน